เอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสู้สุขทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วกับมดแดงวีจีใช่แนวครับมื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆครับถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ มื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากิน ยำแหนมคลุกข้าวทอด แซ่บๆเลยครับพี่น้อง ยำแหนมคลุกข้าวทอดมดแดงบ่ได้เฮ็ดเองนะครับซื้อเข้ามาครับซื้อ จากประจำที่มดแดงกิน ยำแหนมคลุกข้าวทอดก็สิมี มีมีแหนมครับมีแหนมแล้วก็มีหนังหมู แล้วก็ข้าวทอดครับ มาคลุกเข้าใส่กัน ใส่ หอมใส่อันนี้เข้าไปครับ สุดของความแซ่บครับหมูแดงกินหลายรอบแล้วครับ วันนี้ผักเฮาก็มีหลายอย่างอยู่ครับว่าจะเป็น ผักคุณเลิศครับ ยำแหนมนี่ครับอะไรคือผักคุณเลิศครับจะกินกับครับ แล้วก็ ผักกาดหอมอ่า แล้วก็มะละ มะละ มะละจีนครับ ผักสลัดเนี่ยผักกาดหอมสลัดนะครับ จากนี้ก่อนกินแซ่บๆหมูแดงกับฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้หมูแดงนะครับเด้อมาพี่น้องมากินแซ่บๆกับหมูแดงครับ ก็กินแบบนี้แซ่บครับพี่น้อง ห่อกินแบบนี้ครับ นี่ครับ สุดของความแซ่บพี่น้อง มีทั้งพริกสดมีทั้งพริกทอดเลย สุดของความแซ่บมันไงพี่น้อง ห่อคำใหญ่ๆเลย ผักคุณเลิศแต่เก็บจากสวนมดแดงนี่ครับ พี่น้อง ลืมบอก <coughs> ครับมีหมูกระจกพร้อมครับ เอามากินกับครับ เอามันคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง จุดของความแซ่บพี่น้อง กินแคบหมูกรอบสุดยอดเลยครับ หมูคำใหญ่พี่น้อง เดือดเบ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มันแดงเพชรที่น้ำหมูไรประจำนะครับ ถ้ามากินเผ็ดก็มาแซ่บนะพี่น้อง ตัวจองความแซ่บอีพี่น้อง ปักเงี้ยครับ สุดยอดความแซ่บพี่น้อง เผ็ดครับ ขอโทษขออภัยครับ จะในช่วงนี้มดแดงก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปจะได้ก็อย่าลืมมดแดงไปจีนะครับเรื่อง โดนโดนลงตัวหนึ่งครับช่วงนี้ครับบ่ค่อยว่างในงานหลายแห้งครับ สุดยอดความแซ่บดีครับยำแหนมคลุกข้าวทอด จังได้มดแดงขอบคุณพี่น้องสู้สู่ทุกคนครับที่เบิ่งคลิปมดแดงไปจี channel ครับ จังได้เบิ่งอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มดแดงนะครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็ลืมกระดิ่งผมครับเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปดีของมดแดงครับว่าแต่ละคลิปแต่ละมื้อมดแดงจะพาพี่น้องมากินหยังแซ่บๆอีกครับ สำหรับคลิปนี้คือจะเท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศนั่งกินในห้องเลยครับนั่งกินในห้องทรง แบบแซ่บๆดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายสุดยอดของความแซ่บเลยครับ